ไซส์ S ค่ะ รอบอกนะคะ สามสิบสี่ นิ้วนะคะ ความยาวแขน แปดจุดห้า นะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาเนาะเสื้อนะคะ เสื้อผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ เสื้อผ้าโสร่งคุณลูกค้าค่ะ กระดุมนะคะ เป็นกระดุมปั๊มด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลย งานเข้ารูป งานเข้าอกเข้าเอวนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยพรีเมียมสุดๆสำหรับนะคะ สาวไซส์ S ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อก สามสิบสี่ นะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความยาวแขน แปดจุดห้า ค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ งานตัดนะคะ งานสั่งตัดงานออเดอร์สั่งตัดของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าค่ะรับออเดอร์นะคะ คุณลูกค้าสะดวกตัดนะคะ สั่งซื้อนะคะ สั่งตัดสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้านะคะ โอนมัดจำห้าร้อย บาทนะ เป็นงานสั่งตัดงาน pre-order งาน pre-order ค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ อันนี้ของคุณผู้หญิงเนาะไซส์ S นะคะ อันนี้ไซส์ S เนาะไซส์ S อก สามสิบสี่ จ้า ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นะ แล้วก็ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าสนใจสั่งตัดเสื้อทีมโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะ